สิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยค่ะห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท เหรียญพศสองพันห้าร้อยจะมี ห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์นี่ค่ะเนี่ยพอดีอยู่ตรงนี้ใกล้ๆมือหยิบมาเลยนี่เลยนะคะสองพันห้าร้อยนะคะจะมีตามนี้เลยค่ะพศสองพันห้าร้อย ห้าสตางค์นะคะห้าสตางค์สิบสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์และหนึ่งบาทเนี่ยค่ะพศสองพันห้าร้อยเหรียญเขาก็จะมีตามนี้นะคะมีทั้งหมดอ่าห้าชนิดราคาห้าสตางค์รับซื้อหนึ่งบาท สิบสตางค์รับซื้อหนึ่งบาท ยี่สิบห้าสตางค์รับซื้อหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์รับซื้อหนึ่งบาทและเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ค่ะ ช่องทางติดต่อก็จะมีก็จะอยู่ใต้คลิปนี่แหละค่ะป้านาจะให้ลิงก์ แอปเขียวนะคะเพิ่มเพื่อนมาถ่ายรูปชัดๆส่งมาให้ดูตีราคาฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะตีราคาฟรีค่ะทุกร้านที่รับซื้อจริงเขาจะไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นค่ะห้ามโอนเงินเด็ดขาดนะคะทุกกรณีค่ะห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อทุกกรณี